สวัสดีค่ะทุกคนขอต้อนรับเข้าสู่ช่องตาล Little Tarot นะคะ วันนี้หมอตาลจะมาอ่านสถานการณ์ความรักของใครคะ ใช่สถานการณ์ความรักของคุณหรือเปล่านะคะ จำไว้ว่าทุกการเปิดการ์ดอ่านหน้าไพ่หน้าการ์ดนี่คือดวงโดยรวมไม่ใช่ดวงส่วนตัวของใคร โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟัง หรือถ้าใครอยากดูดวงส่วนตัว สามารถทักทาง ไลน์ เข้ามาหาหมอตาลได้เลยนะคะ โดยเข้าไปดูที่รายละเอียดที่หน้าช่องของตาช่องของหมอตาลนะคะ ที่ทาง YouTube นะคะ เข้ากดเข้าไปที่หน้าช่องจะมีรายละเอียดนะคะ ให้ให้ดูนะคะ ทักมาหรือใต้ชื่อคลิปค่ะ ใต้ชื่อคลิปนะคะ มันจะมีคำว่าเพิ่มเติมกดเข้าไปค่ะ แล้วก็จะมีข้อมูลในการติดต่อนะคะ ขอแค่ คุณรับแต่สิ่งดีๆในคลิปคลิปนี้ไปนะคะ ไม่ว่าคำทำนายจะออกมาดีหรือเป็นการแนะนำนะคะ ก็นำไปปรับใช้ไปเป็นแนวทาง ไปเป็นไกด์ไลน์ รับชมรับฟังเหมือนเป็นไพ่เล่าเรื่อง เรื่องเล่าเรื่องหนึ่งก็ได้นะคะ ถ้าพลังงานตรงก็รับไป ถ้าไม่ตรงเลยก็ รับชมรับฟังแบบ enjoy แล้วกันนะคะ วันนี้จะมาด้วยสำรับ Ace of Pentacles ค่ะ แล้วก็มาดูความรู้สึกที่ใครคนนั้นนึกถึงคุณ รู้สึกถึงคุณอยู่นะตอนนี้ด้วย Oracle Card Island Time Wallet นะคะ ด้วยสำรับนี้นะ สองสำรับนี้ วันนี้เราจะมาอ่านสองสำรับนะ ก่อนที่เราจะไปเช่นเดิมเช่นเคยค่ะ เราจะมาเปิดวันที่เกี่ยวข้อง ลัคนาราศีที่เกี่ยวข้อง ถ้าไม่มีไม่ขึ้น ไม่ต้องซีเรียสนะคะ ถ้าหน้าการ์ดที่เราอ่านกันมันตรงและใช่ก็รับไปนะ มีวันที่เกี่ยวข้องนะคะ มีวันจันทร์ วันพุธ วันศุกร์ค่ะ ถ้ามีเพิ่มเติมเดี๋ยวหมอตาลบอกอีกครั้งหนึ่งนะคะ ลัคนาราศีอาจจะเป็นดาวจันทร์ดาวศุกร์ของคุณหรือใครคนนี้นะคะ กุม มีน มังกร เมษ สิงห์นะคะ หมายเลขนะคะ หมายเลข หนึ่ง สอง สี่ ห้า หก สองหลักนะคะ สิบ สิบเอ็ด สิบสอง ยี่สิบเอ็ดค่ะ สิบหก หกสิบเอ็ด ยี่สิบสี่ สี่สิบสอง สี่สิบหก หกสิบสี่ หกสิบห้า ห้าสิบหก ประมาณนี้นะคะ ถ้ามีเพิ่มเดี๋ยวบอกอีกครั้งหนึ่งที่ทาโร่นะคะ ตอนนี้ก็นึกถึง energy เขาหรือเธอคนนี้ไว้เลยนะคะ นึกถึง energy เขาหรือเธอคนนี้ไว้นะคะ ผู้หญิงผู้ชายเพศทางเลือก แอล จี บี ที คิว พลัส คุณก็นำไปสลับพลังงานเวลาที่หมอตาลอ่านหน้าการ์ดหน้าทาโร่กันนะคะ ถ้าเห็นหน้าค่าตากันแล้ว นึกถึงหน้าเขาไว้ นึกถึงหน้าเธอไว้นะคะ ถ้าทราบชื่อก็นึกถึงชื่อนะคะ มาดูใบแรกกันเลยนะคะ ขอสลับการ์ดนิดนึงนะคะ ใบแรกคุณได้ Three of Pentacles ค่ะ Three of Wands หมายเลข สามสิบสาม ได้นะ ออกมาต่อกันเลยนะคะ Two of Wands King of Wands King of Pentacles Nine of Pentacles Seven of Cups นะคะ The Fool The Star King of Swords ค่ะ เป็นพลังงานเขาคนนั้นล้วนๆเลยนะคะ หลักๆไปที่ Masculine นะคะ พลังงานของผู้ชายนะคะ คนคนนี้เป็นคนที่มีความสามารถค่ะ เป็นคนฉลาดหลักแหลมนะคะ เป็นคนเก่งนะคะ เป็นคนขยันทำมาหากิน มีพื้นฐานครอบครัวที่ดีค่ะ เป็นคน มีวุฒิภาวะเป็นผู้ใหญ่แล้วนะคะ ไม่ว่าเขาหรือเธอคนนี้จะอายุเท่าไหร่นะ ถ้าเป็นพลังงานของผู้หญิงก็เป็นผู้หญิงที่ดูแบบลุคดูเท่อะดู smart นะคะ เอ่อ มีภาวะความเป็นผู้นำสูง ถ้าเป็นผู้หญิงนะคะ ลักษณะความสัมพันธ์ของคุณกับคนคนนี้ คุณดีลกับคนทางไกลค่ะ ต่างที่ต่างถิ่นต่างแดนอยู่ห่างไกลจากคุณนะคะ พลังงานของชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนูมาแรงมากค่ะ พลังงานของชาวธาตุดินพฤษภกันย์มังกรนะคะ และชาวธาตุน้ำกับลมเล็กน้อยนะคะ หลักๆไปที่ธาตุไฟและธาตุดินนะคะ มีวันที่เพิ่มเติมนะคะ วันเพิ่มเติมไม่เห็นนะคะ หมอตาลไม่เห็น เอ๊ะ เรายังไม่ได้เปิดไพ่ขยายกันเนาะ เดี๋ยวเรามาเปิดขยายกันดีกว่าว่าได้อะไรเอ่ยนะ ขอเปิดขยายนะคะ Devil โอ้ยขยจับติดมาสองใบ อ่ะไหนๆอยากออกก็ออกเนาะ Knight of Cups ค่ะ กับ Seven of Pentacles นะ เอาหมอตาลขอพูดอย่างนี้แล้วกันนะคะ พลังงานของใครคนนี้นะคะ โดดเด่นที่ลัคนาราศีนะคะ มังกร กุมนะคะ มังกรกุม สิงห์ มีน เมษ แล้วก็ มีอีกไหมเอ่ย ประมาณนี้นะ โดดเด่นที่สองราศีนี้นะคะ ไพ่สองใบที่ขยายออกมา คนคนนี้เขารักคุณค่ะ เขาชอบคุณนะ ถ้าใครที่อยู่ในความสัมพันธ์ที่เป็นตัวเลือกหรือทางเลือกนะ หรือว่าคุณเคยเป็นตัวเลือกของหรือทางเลือกของใครคนนี้ จะไม่ได้เป็นแล้วนะคะ จะไม่ได้เป็นตัวเลือกทางเลือกของคนคนนี้แล้วค่ะ คุณจะเป็นตัวจริงค่ะ เพราะว่าเขากำลังรอคอยการติดต่อ เขาจะติดต่อมาเร็วๆนี้นะคะ สามวันอย่างเร็วค่ะ สำหรับพลังงานบางคน สามสัปดาห์ บางคน สามเดือนต่อจากนี้นะคะ หรือบางคนนานหน่อยก็เดือนที่สาม เดือนที่สามของปีหน้านะคะ ก็ขึ้นอยู่ว่าสถานการณ์ตอนนี้ระหว่างคุณกับคนคนนี้นะคะ เกิดอะไรขึ้นนะคะ หมอตารู้สึกว่าต่างคนต่างให้อิสระเป็นอิสระต่อกันและกันนะคะ คือยังไม่ได้เป็นอะไรกันนะพูดง่ายๆเนาะ จะใช้สถานะแฟนได้ไหม ยังค่ะ ยังใช้สถานะแฟนไม่ได้ แต่มีความชอบเนี่ย คนคนนี้ตอนนี้จ้องมองอยู่ที่คุณนะคะ ความต้องการ คุณสูงมาก เขาอาจจะไม่พูดนะ แต่ว่าจะมาพูดนะคะ คนคนนี้คิดทำอะไรแล้วจะต้องมีเหตุมีผลค่ะ ไม่ได้ ไม่ได้ใช้อารมณ์เป็นหลัก ไม่ได้ใช้อารมณ์นำทางความรักนะคะ แต่ดูโดยรวมองค์ประกอบโดยรวมหรือความเป็นไปได้นะคะ หรือทิศทางความเป็นไปได้นะ เขาอาจจะไม่แน่ใจว่าเขา เอ่อ คุณให้เขาเป็นตัวเลือกหรือเปล่านะคะ เพราะว่ามีไพ่ของ Seven of Cups และ Nine of Pentacles นะคะ คุณอาจจะเป็นผู้หญิงผู้ชายหรือใครคนนี้นะคะ ที่ เป็นโสด พลังงานของพ่อม่ายแม่ม่ายโดดเด่นมากนะคะ คือเป็นคนที่ดูแล support ตัวเองได้ ไม่เดือดร้อนว่าจะต้องแบมือขอใครนะคะ มีหน้าที่การงานมั่นคง ฉลาดหลักแหลมเก่งนะ เออ มีชื่อเสียงด้วยสำหรับบางคนนะคะ โดดเด่นเลย คุณเป็นพลังงานเยียวยาค่ะสำหรับเขานะ คุณมี energy อะไรบางอย่างที่เข้าไปเยียวยาไป healing เขานะคะ แล้วมันเป็นความรู้สึกที่เขารู้สึกตกหลุมรักคุณนะคะ รอคอยคุณก็ได้นะคะ รอคอยคำตอบจากคุณ รอคอยการพบเจอ รอคอยอะไรบางสิ่งบางอย่างจากคุณอยู่นะคะ ตอนนี้นะ อยากให้ความสัมพันธ์มัน มันมีทิศทางที่มันมั่นคงนะคะ ช่วงแรกที่ได้รู้จักกันหรือพบกันอาจจะเป็นลักษณะแบบว่า ลังเล มีตัวเลือกทางเลือกอะไรหรือเปล่านะคะ ต่างคนทั้งคู่อาจจะคิดแบบนี้ก็ได้นะ คนทั้งคู่อาจจะคิดว่า เอ๊ะ เขาก็โปรไฟล์ดีประมาณหนึ่งเนาะ เธอก็โปรไฟล์ดีประมาณหนึ่ง มีคนคุยหรือเปล่าล่ะ อืม เราจะเป็นตัวเลือกทางเลือกของเขาหรือเปล่า ต่างคนอาจจะคิดแบบนี้เหมือนกันทั้งคู่อะไรแบบนี้นะคะ ทิศทางความรักหมอตารู้สึกว่าเขากำลังรอคอยวางแผนอะไรบางอย่างนะคะ ในการเข้าหาทักหาคนคนนี้มี passion ต่อคุณเสมอค่ะ ถ้าถามว่าเขารักเขาชอบไหมเขาชอบค่ะนะเขาชอบอ่าบางคนก็ถึงขั้นแบบว่าหลงไหล คลั่งไคล้ได้ปลื้มเลยนะอ่าบอกเลยนะ ขออนุญาตแย้มดูนะคะ คนคนนี้ชอบอะไรที่มันช้าแต่ชัวร์เข้าใจใช่ไหมคะ ช้าๆได้พร้าเล่มงามนะคะคำสุภาษิตโบราณนะคะ ช้าๆได้พร้าเล่มงามอ้าวได้หมอตาลเปิดเอ่อเจอพลังงานคู่ของคุณแล้วนะคะ คุณอาจจะเป็นคนที่มีธาตุเดียวกันกับเขานะคะ พลังงานของ Queen of Wands แล้วก็ King of Wands นะคะ ช้าๆได้พร้าเล่มงาม คนคนนี้จะทำอะไรต้องคิดหน้าคิดหลัง คิดถึงความเหมาะสมอ่ะคิดถึงกาลเทศะอะไรแบบนี้ คุณอาจจะอยู่ในสถานการณ์ที่นิ่งกันอยู่เนาะ ตอนนี้อยู่ในพื้นที่ของตัวเอง ดูท่าที ดูการ react ของฝ่ายตรงข้ามว่าเขาคิดยังไงกับเรา เออ ชอบพอไหม หรือว่ามีใจอะไรยังไงนะคะ คุณอาจจะคุยกับคนคนนี้มานาน หรือรู้จักกับคนคนนี้มานานแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาดูเอ่อความรู้สึกเพิ่มเติมนะคะ ด้วย Oracle Card ในฝั่งเขานะคะ เรามาดู Oracle Card เพิ่มเติมนะคะ ฝั่งเขานะ หมอตาลจะเปิด แปด ใบนะคะ การ์ดจะเป็นแบบมินินะคะ มาดูคุณได้ใบอะไรมั่งนะคะ ใบแรกคุณได้อะไรคะ Separation ค่ะ เดี๋ยวหมอตาลจะเปิดไปก่อนเนาะ แล้วเรามาอ่านพลังงานโดยรวมนะว่าพี่ไพ่เขาอยากสื่ออยากบอกอะไรว่าคนคนนี้คิดและรู้สึกอย่างไรกับคุณนะคะ Heartbroken ค่ะ Mirror หรือจะเปิดสักสิบดีละอ่า Addiction นะคะ อืม จะได้แบบนี่เนอะเดี๋ยวขอเปิดสักสิบแล้วกัน เพราะว่ารู้สึกว่า The Sword and Rose The Snake Clock Phoenix The Phoenix นะคะ ขอเปิดอีกเพิ่มอีกสักสองใบนะคะ ว่าคุณได้อะไรเนาะอ่า I like you and Heart with Key ค่ะ โอเค คุณจะต้องเจอสถานการณ์กับคนคนนี้ในแบบที่ต้องจากกันก่อนถึงจะเกิดความรักบอกเลยนะคะ คุณและเขาจะต้องจากกันก่อนเพื่อตระหนักรู้จากกันก่อนเพื่อคิดให้ได้ว่า จริงๆแล้วอะ รู้สึกอย่างไรกันแน่นะคะ กับคุณ อะไรแบบนี้นะ คนทั้งคู่ต้องไม่เจอหน้ากัน คนทั้งคู่ต้องห่างหายกันไป เพื่อจะได้ตระหนักอะไรบางอย่าง เพื่อจะได้ไต่ตองอะไรบางอย่างนะคะ มีการทำให้เสียใจกันนะคะ มีการพลัดพรากค่ะ การ separate การห่างไกลกัน การแยกกันอยู่ การไม่ได้อยู่ด้วยกันอะไรนี่ ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนอะไรแบบนี้นะคะ คุณทั้งคู่อ่ะเป็นเหมือนกระจกเงานะคะ สะท้อนซึ่งกันและกัน คุณมีบางสิ่งบางอย่างที่เหมือนกันคล้ายกันนะคะ หมอตาลบอกแล้วใช่ไหม คุณอาจจะคิดในมุมมองที่คุณคิดกับเขาแบบนี้ อ่ะ เขาก็อาจจะคิดในมุมมองที่เขาคิดกับคุณด้วยเช่นกันนะคะ มีการเสพติดกันค่ะ มีการคลั่งรักกันนะคะ คุณต้องการ เขาต้องการความรักความสัมพันธ์ที่มันชัดเจนจริงจัง หรือตอนนั้นน่ะที่เขารู้จักคุณ คุณอาจจะยังแบบว่าไม่พร้อมที่จะจริงจังหรือเปล่านะคะ ลองถามตัวเองนะว่าคุณพร้อมที่จะจริงจังกับเขาหรือเปล่า เขาชอบ ไม่ใช่ค่ะ เขาต้องการความสัมพันธ์ที่มันเป็นความ The Sword and Rose ดาบ ดาบและกุหลาบ คือเป็นความสัมพันธ์ที่ตรงไปตรงมาชัดเจนนะคะ ไม่มีอะไรแอบแฝงนะคะ สามารถเป็นที่พึ่งพิงพึ่งพาให้กันได้นะคะ เขาไม่ชอบความ เขาอาจจะเคยนะคะ เคยเจอลักษณะความสัมพันธ์ที่ เป็นความสัมพันธ์ที่เขาเรียกว่าอะไรล่ะ ถูกหักหลัง ถูกทรยศมาก่อนนะคะ เอ่อ ด้วยผู้หญิงนะคะ ถ้าเขาเป็นผู้ชายก็แฟนเก่าเขานะคะ ทำให้เขาเสียใจ ทำให้เขาอกหัก หรือถูกทอดทิ้งมาก่อน ถ้าเขาเป็นผู้หญิงนะคะ ถ้าเขาเป็นผู้หญิงก็แฟนเก่าเขานะคะ ผู้ชายคนนั้นนะ ดึงพลังงานตัวเลือกทางเลือกมือที่สามเข้ามาอะไรอย่างนี้เนาะ คนคนนี้จะใช้เวลาค่ะในการ เปิดรับความรักหรือเปิดใจให้กับใครสักคนหรือเป็นคนใหม่ๆเนี่ยค่อนข้างช้าค่ะ คนคนนี้เขาจะดูก่อนนะคะ เขาจะศึกษาก่อนนะว่าคนที่เข้ามาหาเขาอ่ะต้องการหวังผลประโยชน์หรือต้องการอะไรจากเขา เออ หรือเข้ามาด้วยความจริงใจ เออ ชัดเจนไหมอะไรอย่างนี้นะ เขาจะพิจารณาแบบถี่ถ้วนมากเลยค่ะ คนคนนี้บอกเลยเนาะ ก็เลยเป็นการพัฒนาความสัมพันธ์อะไรที่ค่อนข้างช้านะ กับคนคนนี้นะ ก็มันใช่เรื่องที่ผิดไหม หมอตาลรู้สึกว่ามันไม่ใช่เรื่องที่ผิดนะ คุณก็เช่นกันนะ การที่คุณจะคบกับใครสักคนนะคะ ไม่ว่าคุณจะเป็นผู้หญิงผู้ชาย เพศใดก็ตามนะคะ เราจะต้องศึกษาดีๆนะคะ ดูดีๆ ดูนิสัยใจคอว่าเข้ากันได้ไหม ทัศนคติความคิดมัน มัน มันจูนเข้ากันได้หรือเปล่า มันมีความคิดเห็นไปในทิศทางเดียวกันหรือเปล่า การใช้ชีวิตในแต่ละวันน่ะ มันเข้ากันได้หรือเปล่า คือมันต้องดูองค์ประกอบอะไรหลายๆอย่างรวมกันมากนะคะ และรู้สึกว่า เขาชอบคุณนะ I like you ก็ขึ้นนะคะ เขาชอบคุณ เขารักคุณนะคะ รักคุณอาจจะรักคุณตั้งแต่แรกพบเลยด้วยซ้ำ แต่ใจมันสั่งห้ามตัวเองว่า อย่า อย่าพึ่ง อย่าพึ่งจ้า ถ้าเกิดว่าเราถลำใจเกินไปตั้งแต่แรก มันจะเจ็บเด้อ เออ ถ้าเกิดว่าคุณไม่ได้คิดหรือรู้สึกแบบเดียวกันกับเขาอะไรอย่างงี้เนาะ คนคนนี้จะมีการเบรก เบรกความรู้สึกของเขาก่อนในช่วงแรกที่เจอกันนะคะ เขาต้องการคนที่เข้าใจและสามารถเข้ากับเขาได้นะคะ Heart with Key คนที่รับ ความเป็นเขาได้ เออ อะไรอย่างนี้เนาะ หรือคุณรับความเป็นเขาได้ไหม เขาก็มี เขาไม่ใช่ผู้หญิงผู้ชายที่ perfect ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ เขาเป็นผู้หญิงผู้ชายที่มีข้อด้อย เออ ข้อด้อย ข้อผิดพลาดในชีวิตอะไรบางอย่าง ในจุดๆนั้นคุณจะรับเขาได้ไหม หรือเขาอาจจะเป็นพลังงานที่เคยมีลูกมาแล้ว เคยมีครอบครัวมาแล้ว คุณรับเขาได้หรือเปล่า อะไรแบบนี้นะคะ อาจจะเป็นพลังงานแบบนี้นะ แต่การที่เจอกันครั้งแรกอะ คนคนนี้รู้สึกตกหลุมรักคุณและชอบคุณ เสน่หาคุณมากนะ เขาอาจจะเป็นคนที่ไม่ค่อยพูดนะคะ เพราะว่าหนักไปที่ธาตุดินและธาตุไฟ ธาตุดินเนี่ย คือแบบเขาจะไม่ทำอะไรที่มันเป็นการตามอารมณ์ตามใจอะไรอย่างนี้เนาะ เขาจะต้องดูอะไรหลายๆอย่างเนาะ คิดช้าทำช้านะคะ คนคนนี้นะ แต่ความต้องการความเสน่หานะมันมีอยู่ตลอดนะ มันไม่ได้มอดนะคะ ไฟที่มีต่อคุณนะ ไฟรักไฟเสน่หา มันไม่ได้มอด มันไม่ได้จางไปไหน มันยังคงมีตลอดนะคะ เพราะว่าขึ้นด้วยธาตุไฟแล้วก็ The Phoenix นะคะ ก็คือเขาอยากเริ่มต้นความรักความสัมพันธ์กับคุณนะคะ คนที่มาเปลี่ยนความคิดเขา ทำให้เขารู้สึกว่ารักดีๆก็ยังมีอยู่ รักแท้ก็ยังมีอยู่จริง เขาได้เรียนรู้จากคุณค่ะในจุดๆนี้นะคะ หมอตารู้สึกว่าคุณและเขาจะต้องมีอะไรบางอย่างที่เหมือนกันนะคะ ลองไปลองลองย้อนกลับไปดูนะคะ พลังงานนี้อาจจะไม่ได้ตรงกับทุกคนนะคะ อาจจะเป็นบางคนที่ตรงและบางคนก็ไม่ตรง คุณก็นำไปรับชมรับฟังแบบไม่ซีเรียสละกันนะคะ และทั้งหมดนี้ก็คือสถานการณ์ความรักของใครคะ ใช่สถานการณ์ความรักของคุณหรือเปล่า ถ้าใช่และใกล้เคียงก็เปิดใจเปิดรับพลังงานดีๆแบบนี้ไปนะคะ วันนี้หมอตาลนำความสุขมาให้กับคุณทุกคนแล้วค่ะ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ถ้าชอบก็คอมเมนต์ได้นะคะ ขอบพระคุณมากๆเลยนะคะ ทุกการสนับสนุนทุกการให้กำลังใจหรือเข้ามาดูดวงส่วนตัวก็ดี หมอตาลขอบพระคุณมากเลยนะคะ หรือถ้าใครอยาก support หมอตาลนะคะ ก็นี่เลยค่ะ คิว อาร์ Code ด้านล่างนะคะ เป็นค่าครูกำลังใจค่ากาแฟค่าขนมให้หมอตาลได้ รวมทั้งใต้ชื่อคลิปนี้ค่ะ ด้านล่างนะคะ ใต้ชื่อคลิปมันจะมีรายละเอียดเพิ่มเติมเป็นปุ่มขอบคุณ ปุ่ม Super Thanks ก็ได้นะคะ แล้วแต่ภาษาที่คุณใช้ในมือถือนะคะ ถ้าใครอยาก support ช่องตาลลิตเติ้ลแบบนี้ต่อไปเรื่อยๆ ก็สามารถกดเข้ามาได้ให้กำลังใจกันได้ ขอบพระคุณอีกครั้งหนึ่งนะคะ ทุกกำลังใจทุกการ support ทุกการสนับสนุนทุกแรงใจนะคะ ขอให้การสนับสนุนในครั้งนี้นะคะ ส่งผลให้กับคุณนะคะ มีชีวิตที่ดีขึ้นนะคะ ไม่ว่าคุณจะนึกหวังสมหวังอะไรก็ตามนะคะ ขอให้คุณสมปรารถนาดังที่คุณต้องการดังที่คุณหวังนะคะ ด้วยความสามารถของคุณด้วยนะคะ ด้วยพละกำลังและความพยายามของคุณด้วยนะคะ การเงินการงานอาชีพความมั่นคงรวมทั้งความรักนะคะ ขอให้พบเจอคนดีๆนะคะ สนุกสนานกับคลิป enjoy กับคลิปนะคะ วันนี้ไปแล้วนะคะ บ๊ายบาย